สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาทฤษฎีดนตรีไทยกันนะครับ หัวข้อที่เรียนในวันนี้คือทาง ทางในความหมายของดนตรีไทยนั้นมี สาม ความหมาย หนึ่ง ทางหมายถึง ทางการบรรเลงของเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ เช่น ทางระนาดเอก ทางระนาดทุ้ม ทางฆ้องวงใหญ่ เป็นต้น สอง ทางหมายถึง ทางเพลงของครูดนตรี เช่น เพลงพม่าเห่ ทางครูมนตรีตาโมท เพลงพม่าเห่ ทางหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สาม ทางหมายถึง บันไดเสียงในการบรรเลงของวงดนตรีต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ทาง คือ หนึ่ง ทางเพียงอล่าง สอง ทางใน สาม ทางกลาง สี่ ทางเพียงอบน ห้า ทางนอก หก ทางกลางแหบ เจ็ด ทางชวา ครับ วันนี้เราจะมาดูทั้งเจ็ดทางกันนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ทางแรกนะครับ คือทางเพียงอล่าง เมื่อเทียบกับฆ้องวงใหญ่แล้ว เสียงขั้นที่หนึ่งของบันไดเสียงจะตรงกับลูกฆ้องลูกที่สามและลูกที่สิบนะครับ เสียงนี้จะตรงกับเสียงต่ำสุดของซอด้วง ทางที่สองคือทางในนะครับ เมื่อเทียบกับฆ้องวงใหญ่แล้ว เสียงขั้นที่หนึ่งของบันไดเสียงจะตรงกับลูกฆ้องลูกที่สี่และลูกที่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งสะดวกกับระบบนิ้วของปี่ในนะครับ สาม ทางกลางนะครับ เมื่อเทียบกับฆ้องวงใหญ่แล้ว เสียงขั้นที่หนึ่งของบันไดเสียงจะตรงกับลูกฆ้องลูกที่ห้านะครับ และลูกที่สิบสอง ซึ่งสะดวกกับระบบนิ้วของปี่กลางนะครับ สี่ ทางเพียงอบน ทางเพียงอบนนี้เมื่อเทียบกับฆ้องวงใหญ่แล้ว เสียงขั้นที่หนึ่งของบันไดเสียงจะตรงกับลูกฆ้องลูกที่หกและลูกที่สิบสามนะครับ เสียงนี้ตรงกับเสียงต่ำสุดของซออู้ ขลุ่ยเพียงอ แล้วก็จะเข้นะครับ ห้า ทางนอกนะครับ เมื่อเทียบกับฆ้องวงใหญ่แล้ว เสียงขั้นที่หนึ่งของบันไดเสียงจะตรงกับลูกฆ้องลูกที่เจ็ดและลูกที่สิบสี่นะครับ ซึ่งสะดวกกับระบบนิ้วของปี่นอกนะครับ หก นะครับ ทางกลางแหบ เมื่อเทียบกับฆ้องวงใหญ่แล้ว เสียงขั้นที่หนึ่งของบันไดเสียงจะตรงกับลูกฆ้องสามลูกนะครับ คือลูกที่หนึ่ง ลูกที่แปด ลูกที่สิบห้านะครับ ซึ่งสะดวกกับระบบนิ้วของปี่กลางที่มีอีกระดับเสียงหนึ่งนะครับ และทางสุดท้ายคือทางชวานะครับ เมื่อเทียบกับฆ้องวงใหญ่แล้ว เสียงขั้นที่หนึ่งของบันไดเสียงจะตรงกับลูกฆ้องสามลูกครับ คือลูกที่สอง ลูกที่เก้า แล้วก็ลูกที่สิบหกนะครับ ซึ่งสะดวกกับระบบนิ้วของปี่ชวานะครับ ครับ จากการศึกษาเรื่องทาง ทางหมายถึงระดับเสียงในการบรรเลง เป็นรากฐานของการบรรเลงเครื่องดนตรีไทยประเภทต่างๆ เป็นตัวกำหนดระดับเสียงในการบรรเลงบทเพลงไทยให้เหมาะสมกับเครื่องดนตรี และการผสมวง นอกจากนี้ทางยังเป็นตัวกำหนดตัวโน้ตไทยบนเครื่องดนตรีไทย ทำให้เกิดการบันทึกโน้ตเพลงไทย สามารถบันทึกได้อย่างเป็นระบบ ครับ วันนี้การสอนก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ